Welcome back.
ขอต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael and Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่านะคะ
We're sharing with you the message about becoming children of God.
เรายังแบ่งปันในหัวข้อของการเข้ามาเป็นลูกหลานของพระเจ้าอยู่
And if you haven't already, there will be an opportunity for you also to become a child of God.
ถ้าเรายังไม่ใช่เป็นผู้เชื่อยังไม่ได้เข้ามาเป็นบุตรหลาน มันก็เป็นโอกาสที่ดี
And if you're wondering, how do you do that?
ถ้าเราสงสัยว่าเราต้องทำยังไงล่ะ
It'll be so easy, it'll be hard for you to accept.
คือมันเป็นการที่ง่ายมาก ซึ่งอาจจะง่ายเกินไปที่เขาเรียกว่าสมองของเราจะยอมรับความง่ายนั้นได้
But throughout these videos, we're constantly sharing with you how you too could become a child of God.
แต่ในวิดีโอซีรีส์นี้ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้ เราก็แสดงให้เห็นว่ามันง่ายยังไง และมันต้องทำยังไงบ้าง
And if you do,
และถ้าเราต้องการ
you will be given eternal life.
เราจะได้ชีวิตนิรันดร์
If you do, your nature will change.
ถ้าเรายอมรับเชื่อเราความเป็นธรรมชาติของตัวเราจะหายไป
Instead of wanting to do the wrong things, your new nature will be wanting to do the right things.
คือนิสัยต่างๆที่เราอยากจะให้มันหายไป อย่างเช่นเราคิดว่าเราไม่ควรทำอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย รู้สึกเหมือนทำผิดในลักษณะของบุคลิกใหม่ ในจิตวิญญาณใหม่ เราจะถูกนำไปทำในสิ่งที่ถูก และเราก็สามารถที่จะทำได้
Now, right now, we're in the part of our study, we're in chapter 6 of the book of John.
ตอนนี้เราอยู่ที่หนังสือยอห์นซึ่งเป็นบทความในพระคัมภีร์ใหม่หนังสือหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ หนังสือของยอห์นบทที่6
So in the last video, we talked about how Jesus fed a crowd of 5,000.
ในวิดีโอที่แล้วเราพูดถึงพระเยซูคริสต์ได้ให้อาหารกับผู้คน 5,000 คนที่มาฟังพระองค์
Now, when it said 5,000, it actually said 5,000 men. So that didn't include their wives and their children. So if you added up their wives and children, you're well over 10,000, probably you're around 15,000 people.
ซึ่งในที่นี้เราย้ำแล้วว่าเขาจะเขียนแค่ว่าผู้ชาย 5,000 คน แต่ไม่ได้นับภรรยาแล้วก็ลูกหลานพ่อหมายถึงคนในครอบครัว ซึ่งถ้านับไปแล้วเนี่ยแต่ละครอบครัวรวมกันแล้วก็น่าจะได้ประมาณ 15,000
And then Jesus demonstrated his creative powers,
และพระเยซูคริสต์ก็ได้แสดงการมหัศจรรย์
the power to create,
ก็คือการสร้าง
because he took 5 loaves of bread, 2 fish, and fed that whole 15,000 people and had leftovers.
เพราะว่าพระองค์ได้เอาขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเนี่ยมาแบ่งให้ทุกคนเหล่านั้น ซึ่งสามารถที่จะให้ทุกคนอิ่มหนำสำราญได้ในจำนวน 15,000 คนนั้น
It was a blatant miracle for sure.
ซึ่งมันเป็นการมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่
In fact, after the people realized that they had this prophet of God, this man of God, they wanted to grab him and make him king.
แล้วหลายๆคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบชื่นชมยินดีมาก ก็อยากจะยกให้พระองค์เป็นกษัตริย์เลย
That was the level of enthusiasm they had.
นั่นก็คือระดับความเชื่อและความชื่นชมยินดี ความดีใจต่างกัน
But Jesus purposely slipped away so they couldn't do it.
แต่พระเยซูคริสต์เมื่อเสร็จการต่างๆ แล้วพระองค์ก็เดินหนีไปเงียบๆ
Now, any other human being would have jumped at the chance.
แต่ซึ่งก็แตกต่างกับคนสมัยนี้เนาะผู้คนเมื่อจะมีโอกาสมีชื่อเสียงก็จะรีบเสนอตัว
I mean, it's just human nature.
มันเป็นธรรมชาติของคน
I mean, humans, they crave that attention and that power.
เพราะคนต้องการความสนใจต้องการคน ยอมรับและจำได้
But Jesus had a much deeper purpose.
แต่พระเยซูคริสต์มาเพื่อจุดประสงค์ที่ลึกล้ำกว่านั้น
He wasn't here to attain something in the physical world. He was here to attain something in the spiritual world.
พระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำอะไรให้มนุษย์หรือสร้างสรรค์อะไรในโลกมนุษย์นี้ แต่พระองค์มาในจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ เพื่อจะมาช่วยกู้จิตวิญญาณ
Jesus had a higher purpose.
นั่นก็คือจุดมุ่งหมายสูงส่ง สูงกว่านั้น
So after this event, the crowds dispersed. They went all back.
พอหลังจากเหตุการณ์นี้ต่างคนก็แยกย้ายกันไป
Not only were they physically satisfied, their stomachs were fed,
ก็คือนอกจากอิ่มหนำสำราญความอิ่มท้องแล้ว
but they were spiritually satisfied because they heard the teachings
แต่
from the Messiah.
จิตวิญญาณของเขาก็ได้เบิกบานเช่นกัน เพราะได้ยินคำสอนจากพระผู้ไถ่
They were unlike any teachings that they had ever heard.
เพราะว่ามันไม่เป็นคำสอนที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
What kind of teachings were they?
ว่ามันเป็นการสอนแบบไหนเหรอ
Let me tell you, if you were there and you heard the Messiah teach,
ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินพระเยซูคริสต์สอน
your heart would burn.
หัวใจของเราจะรุ่มร้อน
Not your physical heart, but your mind and spirit would be on fire.
เราไม่ได้พูดถึงหัวใจที่เป็นเนื้อ แต่เราพูดถึงหัวใจจิตวิญญาณของเราจะรุ่มร้อนโหยหา
How do I know?
รู้ได้ยังไง
I've experienced it.
เพราะว่าเราก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้น
When you hear the teachings directly from heaven, like from Jesus, you don't care about physical parameters. You don't care about your hunger. It trumps all of that.
เมื่อเราได้ยินคำสอนของพระเยซูซึ่งเป็นคำจากสวรรค์เนี่ยเราจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อหัวใจของเราเรียกร้องโหยหามันจะไม่มีความหิวมันจะไม่มีความกระหายในเนื้อหนังของเราแต่มันจะโหยหารุ่มร้อนที่จะได้มากกว่าเดิมจากพระองค์
So after that, Jesus sent his disciples, go to the other side of the lake by boat, go to the other side, I'll catch up with you later.
พอพระองค์ปลีกตัวออกมาก็บอกว่าให้สาวกเนี่ยเอาเรือข้ามไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน
Of course, they couldn't figure out, well, there's only one boat. How are you going to catch up with this?
ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดการล่วงหน้าเพราะว่ามันมีเรืออยู่ลำเดียวแล้วถ้าเกิดเขาไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวพระเยซูจะตามไปยังไง
When God tells you to do something, don't ask how.
แต่ว่าถ้าพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรเราไม่ต้องถามว่าทำยังไง
Just obey. Just do what he tells you to do.
ก็คือเชื่อฟังเชื่อฟังเมื่อถูกบอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น
Believe me, he knows how it's going to get done.
เพราะว่าพระองค์รู้ว่าไอ้คำว่าอย่างไรยังไงพระองค์รู้แน่นอน
So they head out, they're way out in the lake. They're like 3 to 4 miles, or what's that, like 5 to 6 kilometers out on the lake already. And a storm shoots up.
ก็ ประมาณน่าจะ 3-4 ไมล์ก็น่าจะเป็นประเภท 6-7 กิโลเมตรเนาะแล้วอยู่ในท่ามกลางทะเลสาบนั้นพายุก็เกิดขึ้น
And they look, and they look,
แล้วเขาก็ มอง
and they see a man walking on water.
เหมือนเขาก็แบบมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็จ้องไปเหมือนกับมีใครสักคนเดินอยู่บนน้ำ
And sure enough, it's their rabbi.
แล้วนั่นก็จริงก็คือพระเยซูคริสต์
It's Jesus.
พระอาจารย์ของเขา
So he gets on the boat and they go, and he calms the storm, and they go to the other side.
แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ได้หยุดพายุแล้วก็ได้ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
But I don't want to talk about that story.
ตอนนี้เราจะไม่ขอย้ำเรื่องนี้ก่อน
So the next morning, they have a meeting.
มาพูดสิ่งถัดไปก็คือว่าตอนเช้าเขาก็มีประชุมกันมีการรวมตัวกัน
And he's now teaching them.
แล้วพระองค์ก็สอน
Now he's going to explain to them what really happened the day before when he fed
พระองค์สอนและเปิดเผยให้ฟังในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเลี้ยงดูคน
all those people.
5,000 คนนั้น
He says, so you see how I fed your stomachs.
พระองค์บอกว่าเห็นไหมล่ะว่าเราสามารถให้อาหารพวกเจ้าได้
So don't worry about food.
เพราะฉะนั้นอย่ากังวลไปเลยในเรื่องของอาหารการกิน
Don't worry about your physical existence.
ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเป็นอยู่
Some of you out there are absolutely obsessed about that kind of stuff.
เพราะพวกเรา ในยุคนี้เรียกว่า obsess หมายถึงว่าโฟกัสอยู่อย่างเดียวในเรื่องของการเป็นอยู่การกิน
You're so worried about having food or having money or having wealth or having job, all these material things. You're just obsessed with it. It's always on your mind.
ก็คือมันอยู่ในสมองของเราตลอดเวลาว่าจะอยู่ยังไงจะกินยังไงจะทำงานอะไรจะได้เงินเดือนแค่ไหนจะอะไรทำนองนี้ตลอดเวลา
That's not where life is at.
แต่นั่นไม่ใช่การใช้ชีวิต
That's temporary.
เพราะมันเป็นการชั่วคราว
It's perishable.
มันชั่วคราวแล้วมันก็สูญเสียไปคือมีการหมดอายุของมันคือถูกทำลายไปได้อย่างง่ายดาย
And now he explains the spiritual principle.
แล้วพระองค์ก็สอนต่อในหลักการนี้
He said, look, I gave you the bread and you all ate.
พระองค์บอกว่าเห็นไหมพระองค์ให้ขนมปังแล้วทุกคนก็กิน
Now understand, he says, I am the bread
แล้วพระองค์ก็ได้พูดว่าพระองค์เป็นขนมปังของชีวิต
of life. If you eat of me, you will have spiritual life.
ถ้าเราได้กินขนมปังนี้เราก็จะได้ชีวิตได้จิตวิญญาณได้จิตวิญญาณฟื้นฟูได้ชีวิตของจิตวิญญาณ
And then he pointed out to them, he said to a lot of you have not believed.
แล้วพระองค์ก็ชี้ให้เห็นว่าหลายคนในพวกท่านน่ะก็ยังไม่เชื่อ
He said, I'm not asking you to believe in my miracles and my works.
พระองค์ไม่ได้ขอให้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาเหล่านั้นเชื่อในปาฏิหาริย์ที่พระองค์สร้างแต่พระองค์ให้เชื่อในตัวพระองค์
That will not give you life
เพราะว่าเชื่อในปาฏิหาริย์ที่พระองค์ทำมันก็แค่เห็นการปาฏิหาริย์เท่านั้นแต่สิ่งที่พระองค์จะให้เนี่ยมันคือตรงนั้นอ่ะมันจะไม่ได้ชีวิตนิรันดร์
or eternal life. He said, believe in me,
แต่เชื่อในพระองค์ต่างหากล่ะถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์
you'll have life. He said, I am the real bread.
เหมือนกับพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นขนมปังที่แท้จริง
And if you align yourself with me, commit yourself to me, you will have life and life eternal.
ก็คือถ้าเราทานขนมปังนี้แล้วเราจดจ่อหมายถึงอยู่กับเข้าใจหมายถึงอยู่กับขนมปังนี้ใช้ขนมปังนี้เป็นชีวิตเนี่ยเราก็จะได้ชีวิตนิรันดร์เราก็จะได้หนทางนั้นเราจะคงอยู่ได้
And these things he was teaching them, that he was the bread of life, was difficult for them, for some of them to understand.
ซึ่งในการคำสอนเนี่ยที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นขนมปังของชีวิตเนี่ยมันก็ยากสำหรับสาวกเหล่านั้นที่จะเข้าใจคือแบบมันหมายความว่าอะไรคือต่างกันเนาะสมองลักษณะระดับของสมอง
And shockingly, Some of the disciples, some of the students left him and never came back.
มีสาวกที่ติดตามหลายคนก็เหมือนกับออกจากพระองค์ไปเลย เพราะว่าไม่เข้าใจ
Yes, this teaching that Jesus is the only way, that he is the bread of life, that he is the Lamb of God is very difficult to accept.
เพราะฉะนั้นคำสอนเนี่ยที่บอกว่าพระองค์เป็นขนมปังของชีวิต พระองค์เป็นทางเดียว คือเป็น the way เป็นทางเดียว พระองค์เป็นลูกแกะของพระเจ้า พระองค์เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะรอดเนี่ย มันไม่ง่ายเลยสำหรับคนมากมายที่จะเข้าใจและเชื่อยอมเชื่อ
But is the only thing that will give you eternal life.
แต่มันก็เป็นทางเดียวจริงๆที่จะทำให้เรารอดได้
So Jesus turned to one of the disciples that was staying, says, okay, so why are you staying?
แล้วพระองค์ก็ถามคนที่เหลืออยู่ว่าเอาแล้วพวกเจ้าที่ไม่ได้ออกไปอ่ะพวกท่านที่ไม่ได้ออกไปทำไมถึงอยู่ต่อ
And he said something profound. He said, Master, you're the only one who has the words of life.
เขาก็ตอบว่าก็ว่าเพราะพระองค์น่ะมีพระคำมีคำสอนที่ทำให้หัวใจเขาฟื้นฟู
And even if it's hard to understand, we know you have the word of life.
ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่เขารู้ในหัวใจที่เขารู้และรู้เนี่ยว่าพระองค์ถือพระคำนั้นไว้และพระคำนั้นคือชีวิตจริงๆ
See, at first, you don't have to understand it or get it.
จะบอกว่าในตอนแรกๆในการจุดเริ่มต้นของการเป็นคริสเตียนน่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องเข้าใจทุกอย่าง
In fact, the odds are you probably won't.
จริงๆถ้าพูดความจริงไปแล้วก็คือว่าไม่มีใครเลยที่เข้าใจในขณะนั้นเลย
Even though I'm explaining it to you.
ถึงแม้ว่าจะได้ฟังแล้วฟังอีกหรือขณะนี้ที่เราอธิบายอยู่บางคนก็ยังเกาหัวไม่เข้าใจ
But that's okay.
แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
As long as you believe in him.
เพราะว่าตราบใดที่เราเลือกที่จะเชื่อในพระองค์จริงๆ
And if you will believe in him, he will give you the understanding slowly and gradually at the pace you can understand it at.
เพราะว่าถ้าเราเชื่อในพระองค์จริงๆผลลัพธ์ที่จะได้นั้นก็คือพระองค์จะทำให้เราเข้าใจเองทีละนิดทีละนิดตามความสามารถของเราที่พระองค์เห็น
So the first step is believe.
เพราะฉะนั้นกฎอันแรกเลยที่แรกเลยก็คือต้องเชื่อ
Believe in him.
เชื่ออะไรเชื่อในพระองค์
So the first step is not you have to understand it, you have to agree with it. That's not the first step.
เพราะฉะนั้นจุดแรกไม่ใช่จุดที่แบบต้องทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวค้นหาก่อนเข้าใจก่อนอย่างนี้อย่างนั้นก่อนไม่ใช่ต้องตัดสินใจในขณะนั้นเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่าถ้าเชื่อแล้วคำตอบจะตามมาไม่ใช่ว่าขอคำตอบก่อนแล้วถึงจะเชื่อมันจะไม่เป็นอย่างนั้น
And then Jesus at the end says, he said, I handpicked the 12 of you.
และพระองค์ก็บอกกับสาวกทั้ง12ว่าพระองค์เป็นผู้เลือกคนทั้ง12คนนั้น
And then he says, even though one of you is a devil.
ถึงแม้ว่า จะมีคนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารก็ตาม
So he already knew in advance that one of them was going to betray him.
เพราะว่าพระองค์รู้อยู่แล้วล่วงหน้าว่าหนึ่งในนั้นจะรู้ด้วยว่าเป็นใครจะทรยศพระองค์
And I can't help but think that Jesus knew all along the one who was going to betray him and still went along with it.
ก็คือบางทีเราก็มานั่งนึกเนาะว่าพระองค์ทำได้ยังไงทั้งๆที่พระองค์รู้อยู่ว่าใครคนไหนคนนั้นที่จะทรยศพระองค์ถึงชีวิตแต่พระองค์ก็ยังอนุญาตคือให้เขามาเป็นสาวกและเดินตามทางอยู่ในหมู่พี่น้อง
But that's exactly what happened in heaven before humans were even created.
แต่นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เช่นกันบนสวรรค์ในเรื่องของการทรยศพระเจ้าซึ่งพระเจ้าก็รู้อยู่แล้วล่วงหน้า
There was one who betrayed the kingdom of heaven.
ว่าใครที่ทรยศต่อแผ่นดินสวรรค์
And that was Lucifer.
ก็คือลูซิเฟอร์
So the pattern repeats.
ประวัติศาสตร์มันย้อนกลับมาเป็นซ้ำรอยแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันวกวนกันเป็นวงกลม
But the day is coming where there will be no more betrayal.
แต่วันหนึ่งที่จะมาถึงวันนั้นก็จะไม่มีการทรยศหักหลังอีกเลย
Because that's the level of perfection that we will attain.
เพราะว่ามันเป็นระดับของทุกความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีสิ่งไม่สมบูรณ์ซึ่งความทรยศนี้อยู่ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์
So again, the allegory, the metaphor is Jesus fed them the bread, but Jesus is the bread. And if you feed on Jesus, you will have eternal life. And that's the big lesson from this particular story from chapter 6.
ก็คือเรื่องราวในบทที่ 6 นี้ในเรื่องของการเลี้ยงคน 5,000 คนเนี่ยที่พระองค์ให้ขนมปังเป็นอาหารและในขนมปังนั้นความลึกล้ำของความหมายก็คือพระองค์เป็นขนมปังคือเป็นชีวิตที่จะให้ชีวิตที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตนั้นของเราเพราะในสมัยนั้นการหล่อเลี้ยงของเขาคือการทานขนมปังพระองค์คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเขา
Now, you see that in this story, there was the allegory, the metaphor, and even in your dreams, the dreams that you get from the Holy Spirit also are communicated to you with allegory and metaphor.
เพราะว่าในคำนี้เนาะในคำว่า allegory กับ metaphor คือมันเป็นเรื่องราวเป็นอุปมาอุปไมยเป็นตัวอย่างของเรื่องเพื่อจะให้เราคิดได้สัมผัสได้เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์สื่อสารกับเราแต่ละคนแต่ละครั้งไม่ว่าจะไปได้ยินอะไรมาซ้ำๆหรือได้เห็นอะไรซ้ำๆหรือความฝันที่ซ้ำๆที่ไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันแต่ความหมายที่จะให้เรารู้คือสิ่งเดียวกันนั่นก็คือเป็นการสื่อสารเป็นแพทเทิร์นที่พระเจ้าส่งให้เรา
That's how those that have the gift to be able to interpret dreams and visions, that's how they do it.
นั่นก็จะมีใคร บางคนที่ได้พระพรในเรื่องของการสามารถตีความฝันบอกความฝันได้ก็เพราะว่า พระพรในการเข้าใจแพทเทิร์นเข้าใจเรื่องราวการสื่อสารที่พระเจ้าส่งในลักษณะนั้นๆ
So if you have a dream that you believe is from the Spirit,
Please ถ้าเรามีความฝันที่คิดว่ามาจากจิตวิญญาณ
just understand that it'll have allegories and metaphors in it.
ถ้าเกิดว่าเราได้ความฝันและความฝันนั้นนะมันเป็นความฝันที่แปลกๆที่เหมือนกับว่าฝันอย่างนี้ยังได้ยังไงมันแปลกกว่าปกติแล้วมันจะซ้ำมาไม่ใช่เรื่องราวเดียวกันแต่ถ้าดูรูปความแล้วมันเป็นรูปความคล้ายๆกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการทำความเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการสื่ออะไรกับเรา
Now, I also want you to notice how there's the similarity here between chapter 5 and chapter 6.
อยากให้เรามองย้อนกลับไปที่บทที่ 5 กับบทที่ 6 ว่ามันมีความคล้ายคลึง
You see, in chapter 5, you had the miracle, the lame man being healed.
ในบทที่ 5 เราพูดถึงชายที่เดินไม่ได้ทั้ง 38 ปีแล้วถูกรักษา
And then what was the lesson from that that Jesus explained to the religious rulers?
แล้วบทเรียนที่พระเยซูคริสต์ได้อธิบายให้กับผู้นำเหล่านั้นที่กล่าวหาพระองค์
Now, in chapter 6, you have the miracle.
แล้วบทที่ 6 เราได้ความมหัศจรรย์การทำการมหัศจรรย์
And then you have the interpretation of that miracle and how it relates.
และตอนนี้เราเห็นความลึกล้ำของความหมายในเรื่องของการให้อาหาร 5,000 คนนี้แล้ว เราอยากจะให้เราเห็นความคล้ายคลึง
So the pattern is Jesus heals the lame man and uses it as a lesson to give a teaching about spiritual principles.
อย่างเช่นเหตุการณ์ในบทที่ 5 เนี่ยพระองค์ใช้การรักษานั้นเพื่อจะสอน หลักการบางอย่างคือเปิดเผยความลึกล้ำของการรักษานั้น
And in that lesson, he's pointing to himself that if the religious leaders would believe in him, they would be saved.
ก็คือเป็นการเปิดตัวให้เห็นว่าเห็นไหมล่ะพวกคนเนี้ยที่เดินมาเดินไม่ได้ตั้งนานเนี่ยก็ยังหายเพราะเรารักษาแล้วพวกเจ้าน่ะถ้าเกิดว่าไม่มัวแต่ติดอยู่กับกฎระเบียบแล้วมาทางเนี้ยเจ้าก็จะถูกรักษาเช่นกัน
Now in chapter 6, he multiplies the bread and the fish.
ส่วนบทที่ 6 ได้พูดถึงการเพิ่มจำนวนของขนมปังและปลา
And now this teaching is to the multitude.
และคำสอนของพระองค์นั้นมีต่อฝูงคนเลยล่ะที่เป็นจำนวน 5,000 ไปถึง 15,000 เนี่ย
And the lesson was that if they believe in him, the bread of life, they would have eternal life.
ก็เป็นเรื่องการบอกให้มาเชื่อพระองค์อีกก็คือว่าพระองค์เป็นขนมปังที่แท้จริงของชีวิตถ้ามาเชื่อพระองค์เราก็จะอยู่ มีสิ่งหล่อเลี้ยงไปตลอดกาล
So I hope you can see that.
อันนี้ก็เลยชี้ให้เห็นให้แจงสองเรื่องนี้ว่าในลักษณะความในความลึกล้ำของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ก็คือเรียกให้เราเข้ามาเชื่อ และพระองค์ก็เห็นตัวอย่างว่าถ้าไม่เชื่อจะเป็นยังไง ถ้าเชื่อจะเป็นยังไง
All right, so next video, we're going to go into chapter 7.
ถัดไปวิดีโอถัดไปก็จะไปบทที่ 7
And my prayer for you
เราขออธิษฐานให้พวกเรา
is that you will make Jesus your bread.
ให้พวกเราอนุญาตให้พระเยซูคริสต์เป็นขนมปังของชีวิตของเรา
And if you will eat the bread of life,
เพราะว่าถ้าเราทานขนมปังของชีวิตนั้น
you will never get hungry again.
เราจะไม่หิวกระหายอีกเลย
That's what he taught.
นั่นก็คือสิ่งที่พระองค์บอกและสอนไว้
And that's what we believe.
และนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อ
We'll see you on the next video.
แล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
All right. Bye for now.
ขอบคุณค่ะ